เอาแล้ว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 ไม่ได้มาเจอกันนานแล้วไปหมายเด็กซ่าอ้า shit here we go again หืมเฮ้ยอ่าเล่นถึงไหนแล้ววะเนี่ย มีของอ๋อ วันนี้เราต้องไปหาตังค์สำหรับมาซื้อปืนของโดมินิกนะครับผม ผมรู้ชื่อแล้วนะ แฟนผมบอกว่าเขาชื่อโดมินิกเว้ย <laughs> ผมเรียกว่าโดมินิกี้อย่างอย่างโรค โดมินิกี้อ่านชื่อเขาไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาอ่าน part หน้าแล้วกันเนาะ ทักทายก่อนลุงวิเวอร์ รูปปั้นนางฟ้าอย่างนั้นเหรอ อืม ขอโทษนะ ฉันไม่ใช่คนรับซื้อขยะนะหมายความว่ายังไงอะรูปปั้นนางฟ้าเป็นขยะเหรออ่าคนนี้อ่าคุณกิมัตนะครับผม ฉันเชื่อเหลือเกินนะว่าเคสลินสามารถช่วยฉันจากอุบัติเหตุที่ทำให้เออสะโพกของฉันน่ะเจ็บได้นะ ร้านขายของในคนนี้ก็ขายระเบิดนะครับผมลืมบอกเลยกีมัตเมื่อวานเขาขายระเบิดนะ แล้วก็เจ็บนายควรอยู่ในบ้านนะตอนกลางคืนนะเพราะว่าข้างนอกมันอันตรายมากเลย ได้ได้ได้ไปหาเคสลินกัน เคสลิน เฮ้ย โดมินิกถามฉันเกี่ยวกับการเป็นหมอเหรอ อืมหมายความว่ายังไงกันนะ เออแปลกๆฮะ งั้นเราจะไป หาตังกัน เพราะว่าผมเนี่ยมีอาวุธที่อ้าวลืมไปว่าขายปืนไปแล้วนี่หว่า เอาไงดีวะ อ๋อทำธนูกันก่อนดีกว่า ด้วยของที่เรามีตอนนี้เราสามารถทำธนูได้แล้วนะครับ ทำธนูกันเลย เราเอา silver กับ lead เนี่ยมาดูว่าธนูสองอันนี้มันแตกต่างกันขนาดไหน เจฟ ขอดูหน่อย ฉันมี silver อยู่ ธนู silver เก้า damage อ่ะไปดูธนู lead กัน lead เนี่ยคือแร่เหล็กเหมือนกันนะครับผม โอ้เยอะมาก อ่าธนู lead เก้า damage เหมือนกัน งั้นเราทำธนู lead ดีกว่าเนาะ นี่ธนู lead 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 เก้า damage annoying โอ้ย my god มัน damage ลดยี่สิบสองหรอ ต้องทำใหม่ครับอาร์เกิลโอ้นี่ดีกว่าเดิม เราทำชุดได้ด้วยนี่นาชุด silver ผมเคยบอกบอกไว้ใน part ที่แล้ว ว่าอยากทำชุด silver อืม เอ้าเผลอทำมาแล้ว มาใส่ไปก่อนแล้วกดผิดนะครับเมื่อกี้ เบิ้ลคลิกไปเฉยเลย เก็บไปก่อนแล้วกัน เอาธนูไปขายนะ ลุงเวลเวอร์ ขายธนูหนะครับลุง อ่ะ เอาไปเลย ขอบคุณครับ ตังเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ในกล่องนะ เพราะว่าถ้าเราตายเนี่ยตังมันจะตกนะครับ ผมจะต้องระวังเรื่องการตายมากๆ งั้นแผนวันนี้เราจะลงไปสำรวจ dungeon กันสักตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ลงถ้ำกันเลยดีกว่า อุ้ย slime ตัวแรก green slime ผมไม่กลัวแล้ว ผมไม่ว้า เจฟ ฉันขอใช้นะพลังของนายนะ เอ้ย ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก ผมจะบอกให้ เอ้ย มี copper ด้วย ขอแวะขุดแป๊บหนึ่ง เอาเชือกมา วางลงไปแล้วขุดก่อน มาอีกแล้ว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 รอบนี้เรามีธนูรอบนี้ธนูเออเออเออโดด มามามาผมเห็นอยู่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 โดด เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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 โดด อุ้ยนี่ก็นี่ก็มาอย่างเลยนี่ก็มาอย่างเลย โดด เฮ้ยโอ้ย หนึ่ง silver แพงมากได้เงินเยอะมากได้เงินเยอะมากแต่จะตายแล้วหนีก่อน คาถาเวทมนต์คาถาเวทมนต์คาถาเวทมนต์ เออเอาบัตเซเวรัสสเนป เออคาถาเวทมนต์ สะเก็ดไฟสะเก็ดไฟ อ้าอ้า โอเค ผมบอกเลยวันนี้ผมมาแบบเข้มจัดเลย อาจารย์ อะไรอะ หนู ตรงนี้มีแร่ อะไรสักอย่างมีหลุมไว้ลงหลุมดีกว่าเราจะหลบเราจะหลบน้ำนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำท่วมลงไปในหลุมมาขุดลงไปตรงนี้ เจาะลงไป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  อ่าครบไฟครบ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเงิน หูเงินเยอะมากเฮ้ยอะไรอะผมไม่เคยเห็นที่แบบนี้มาก่อนเลย แพลตินัมนะครับแร่ที่ทรงพลังมากๆเลย นี่ไงเยลลี่ jellyfish นะฮะผมเนี่ยโคตรกลัวเลยไอปลาแมงกะพรุนเนี่ยไอปลาแมงกะพรุนโอเคใช้ได้ คือไอแมงกะพรุนเนี่ยผมเคยโดนพ่อจับโยนลงทะเลนะฮะแล้วก็ท่ามกลางฝูงแมงกะพรุนเป็นร้อยนะ โอ้ยเฮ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 ้ยพอมี stick เนี่ยเราสามารถเห็นใต้น้ำได้แล้วก็เราเห็นเลยว่าข้างล่างเนี่ยแม่งโคตรน่าสนใจ งั้นเราขุดก่อน เราจะทำถังออกซิเจนใต้น้ำนะ เร็ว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  เฮ้ยโอ้เลือดเหลือสิบสอง เกือบตาย เดี๋ยวผมขึ้นเลขหลอดอากาศไปให้นะฮะ ผมพกระเบิดมาด้วยนี่หว่างั้นเราระเบิดเลยดีกว่าโยนไป อ๋อไม่ใช่ละ ถ้าคุณอยากหา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมหายใจไม่ออกผมหายใจไม่ออก กินยากินยาหายใจไม่ออก เอ้ยโอ้โห อ่าช่วยด้วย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 โอ้เลือดเหลือสามเลือดเหลือสาม เกือบตายลืมดูเลยโอเคปาระเบิดลงไปจะขุดดินใต้น้ำด้วยการปาระเบิดนะครับบ้าอากาศก็เริ่มไหลลงมาแล้วเพราะว่าน้ำระระดับน้ำเนี่ยมันลดลง เรามีตังค์อยู่ทั้งหมดหกโกเลยเหรอ เราจะเสียไปไม่ได้เนี่ย เราจะระเบิดไปยันเจอห้องโถงใหญ่ๆห้องหนึ่งนะ น่าจะช่วยให้เราเรื่องการหายใจได้มากขึ้น ข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยน่าลงไปเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่มีที่หายใจนะครับผม ระเบิด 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 ระเบิดหมดแล้ว ระเบิดหมดแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงไหนเลย ไหนลองดูสิ เฮ้ย ผมเห็นแล้ว มันมีเหมือนกับ Blinkroot เนี่ยมันส่องแสงอยู่ตรงนั้น เราจะไปหา Blinkroot กัน เราจะเคขึ้นไม่ได้ เออเชือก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 โอเคกระโดดเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว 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 ขึ้นไป จะแล้วไหม จะแล้วไหม โอ้โห เกือบตายแล้ว นี่ นี่ คุณยังไง ยังไงครับ Stuck and fire burn let your burn กระจอก กระจอก กระจอกอ๋ออุ้ย ทางรถไฟ Dangerous Potion กินแล้วทำให้คุณสามารถมองเห็นสิ่งรอบตัวที่อันตราย กินเข้าไป กับดักเห็นเลยจ้า คนอื่นเนี่ยสี่ part เนี่ยเขาก็ไปไกลแล้ว ผมสี่ part ในเพิ่งได้ธนูเองแต่ของผมสั้นด้วยแหละ แต่หลังจากเนี้ย ผมสัญญาครับผมสิบนาทีอะสิบนาทีแบบว่าเต็มเม็ดเต็มเหนียวไง อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะใยแมงมุม แมงมุมขยุ่มหัวใจนะฮะ ขยุ่มทีแตกเลยตัวโดดตัวกระตุกตุกตุกโอ้โห Mother Slime กับ skeleton ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ เอช พี แล้วมันแล้วมันไม่หยุดด้วย มันไม่หยุดด้วย มันวิ่งเข้ามา มันวิ่งเข้ามาแบบรวดเร็ว ข้างหลังมืดมาก มองไม่เห็น เปิดไฟ อุ้ยมีเลือด มีเลือดอยู่ข้างหลัง ตกไปแล้ว เฮ้ย ผมมีระเบิดอยู่ปะ ไม่มีเหรอ ไม่มีระเบิดเลยอะอืม อย่างนี้ไม่ค่อยดีฮะ ต้องปักไฟก่อน มืดมืดเกินไป อ้า มาอีกตัวแล้ว
Three hours later.
ใช้เวทไฟเนี่ยในการ burn baby burn ก่อน เฮ้ย มันโง่ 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 เฮ้ย มันไม่โง่แล้ว ไม่โง่แล้ว ไม่โง่แล้ว ไม่โง่แล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ้าวว้าเลือดเหลือเก้าโบฮีมัส the Traveling Merchant กำลังมา เดเนล the Dye Trader กำลังมา มาแล้ว ไม่ใช่กำลังมา อุ้ยเดเนล คนใหม่นะครับ ไปคุยกับเดเนลกันก่อน สวัสดีจ้า มีไม้แค่ชนิดเดียวเท่านั้นที่สามารถเอามาทำสีสกัดได้ก็คือ Rich Mahogany ส่วนไม้ชนิดอื่นเนี่ยมันก็ไร้ค่าสำหรับการทำสีเท่านั้นนะครับ ประมาณประมาณนั้นแหละมั้งหนึ่งเนี่ยมันมืดลงเรื่อยๆเห็นปะสองเออมันจะยิ่งมืดลงเรื่อยๆ ผมไม่เนี่ยเอาฟ้าผ่าด้วยเอาเอาให้เต็มที่อ้าวไม่มีละหมดละนี่ไงเกิดแล้ว monster เรียบร้อยเราได้โซนหลุมศพแล้ว เฮ้ยมันมัน monster มันก็ไม่ได้เกิดเยอะนี่น่ะ ผมนึกว่ามันจะเกิดกันแบบว่าตลอดเวลา เนี่ย ผมมาปักแล้วก็ monster ก็ยังเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับ ที่เท่ก็คือมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าแค่นั้นเอง อ๋อเนี่ยเราขุดออกเมื่อกี้ไอ้นี่ออกเลย ไอ้นี่เกิดเลย หูแล้วมันแล้วมันเกือบฆ่า เอ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้ามันฆ่าได้ว่าเราได้ของเลยเดี๋ยว อีกทีนึงอีกทีนึงหุยเกือบตายแล้วอีกนิดเดียวโบยมา อยากลองเห็นเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้ตายนะฮะ เอ็น พี ซี เวลาตายจะ drop item ให้เรานะครับผม ฉะนั้นถ้าเป็น เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยได้ไปเลย เพราะว่าผมไม่ได้สนใจ <laughs> ผมจิตใจชั่วช้านะ มาแล้วมาแล้วซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ ผี โอเคโอเค นี่ไง drop หมวกด้วย เดี๋ยวเอาหมวกมาใส่ด้วย <laughs> หมวกจากคนเสียชีวิตนะฮะ เรียบร้อยได้เงินตัวละสี่บาท สี่ silver ไม่ใช่สี่บาท ผมว่าได้เยอะอยู่นะ แถมเราได้หมวกด้วย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะสำคัญที่สุด ว้าหมวก ใส่หมวก โอ้โหเท่ เนี่ย หมวกขนนก แถมขาก็เป็น silver เหมาะเจาะเหมาะเจาะเหมาะเจาะเหลือเกิน เฮ้ย ซอมบี้ เลือดหกร้อยซอมบี้ มันคือผี ผีเจ้าสาวเหรอ The Bride The Bride The Bride ผีเจ้าสาวเหรอครับ งั้นเอาระเบิดไปเลยผมให้คุณระเบิด ระเบิด ตูมหกสิบห้าตูม ตูม ตูม เฮ้ย ไม่ ไม่ตายอีกเลือดโคตรเยอะ โคตรถึก เฮ้ย ชุดเจ้าสาว <laughs> ชุดเจ้าสาว ลาก่อนหมวกของคนตายนะฮะ เราได้ชุดคนตาย เราได้ชุดเจ้าสาวที่ตายแล้วมา เป็นผีเจ้าสาวนะครับ ที่แบบว่าผัวทิ้งในงานแต่ง แล้วก็ โกรธเกรี้ยว โอ้โอ้ไม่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  เออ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  ผมคิดแล้วว่าตอนเนี้ยเราควรไป Crimson เพราะว่ามันมี monster เยอะมากเลยตรงนั้น แล้วมันก็เคยฆ่าผมตายไปแล้วรอบหนึ่งด้วย Let's go ถือคบไฟไว้ จะได้สว่างสว่าง นกตกใจหมด เราจะไปเปิดเปิด map ก่อน เราจะไปตรงนี้กันนะครับผม ไปฟาร์มของ อุ้ย มันตกข้างๆเลยอะ โอ้โห โดนเมื่อกี้แตกนะฮะ มาแล้ว ผมไม่กลัวคุณหรอกครับ คุณคลิเมล่า คุณคลิเม เฮ้ย เฮ้ย เราจะมาตายที่เดิม อ๋อ ยิงไม่โดน โอเค ได้ easy ผมจะไปตรง Crimson monster ตอนกลางคืนน่าจะเกิดเยอะ แล้วก็ ตัวนั้นน่ะ น่าจะได้เงินเยอะด้วย ไอ้พวกแบบ หน้าตาแปลกๆ
Three hours later.
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยมามาอยู่มาอยู่มาอยู่ ปึ๊บนี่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 เราโผล่ไปแบบนิดนึงโผล่ไปให้มันแบบ มีกำลังใจในการบุกเราขึ้นมา สิบ silver คุณ เฮ้ยนี่มันที่ฟาร์มตัง โอ้รวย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  เฮงเฮงครับเฮงเฮงครับ การเงินดีเลยครับผม ฟาร์มที่เดียวเพราะยาหมดฤทธิ์แล้ว ต้องปักไฟแล้วยาหมดฤทธิ์ โอเค มันมืดกว่าที่คิดแล้วเนี่ย โอ้โหนี่นี่คุณโอ้โหเวทมนต์ เผาเผาแบบเละอะฮะ ตัวร้อนเลยครับ เก้าสิบ damage โอ้โหโดนไม่ได้เลย มันให้เงินเยอะจริงแต่โดนโดนมันตีไม่ได้เลย โอ้ จะลงไปสร้างฐานล่างก็ไม่ได้ ห้า silver แป๊บๆผมมีสองโกแล้วอ่ะเฮ้ยที่นี่มันฟาร์มเงินดีมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะตัดมาเจอกันอีกทีตอนที่ผมฟาร์มเงินครบสามสิบห้าโกแล้วนะ โอเคไว้เจอกันครับผม เอ้า ฮ่า ไม่ต้องตัดแล้วมั้งเนี่ยงั้นเราก็ไปเราไปหา Towering Merchant คนใหม่กันก่อนดีกว่านะครับผมอีเดนอีดาน เอเดน Demon Horn เขาปีศาจ ปืนฉีดน้ำ Birdie Rattle summon harpy ตัวจิ๋ว Arcane Rune Wall ปู แล้วก็ paint spray เหมือนเดิม ผมอยากได้หัว แต่ว่ามันแพงมากงั้นเราเก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า งั้นเราฝ่า monster พวกเนี้ยกลับไปที่เดิมก่อน ที่ฟาร์มเมื่อกี้ดีแล้ว เหลือแค่เราต้อง adapt นิดหน่อย ผมว่าผมว่าทำได้ เราฟาร์มงั้นไปเรื่อยๆได้เลย โอเค ผมจะ warp ที่เดิมก่อน สาม สอง หนึ่งเจ้า เราไม่เราต้องรีบลงมาเก็บตังค์ว่ะไม่งั้นตังค์หายแน่เลย ทำไงดีวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาได้ มันเข้ามาได้เฉยเลย เออโอ้ มันเข้ามาได้เฉยเลย โอเค ผม ไปศึกษา วิธีหาตังค์มาแล้ว เราหาได้แค่สิบโกเองอะมันเท่าเดิมนี่หว่า เราไม่ได้หาเงินเพิ่มเลย เขาบอกว่าพวกแร่แบบโทปัสเนี่ยเขาจะมันจะขายได้ด้วยนะครับไหนลองดูซิ แล้วก็ มีของอีกไหม ruby เนี่ยขายได้ แค่นี้เหรอ state เนี่ย ผมจะเก็บไว้อะผมชอบเก็บสะสม แต่ต้องขายทิ้งก็ขายทิ้งเลยแล้วกัน งั้นก็มีอะไรอีกเอ่ย Angel State อ่า Adamantite Adamantite Gemcorn Red Hug State มา ลองเอาไปขายดู สวัสดีครับ ขายของครับ หกสิบ สิบห้า สาม ขายสอง ขาย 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 ไม่ขาย ขาย ขาย หนึ่งโก ใช้ได้เนี่ย เอาเป็นว่าผมว่าผมต้องตัด part นี้ไปก่อนแหละ ใช่ ใคร ใครที่รู้ว่าเงินเนี่ย มันฟาร์มจากไหน รบกวนด้วยครับผม ผมฟาร์มเงินไม่ได้จริงๆ ผมไม่สามารถจะฟาร์มเงินหาได้อะผมขอโทษ ผมแบบสุดใจแล้วอะผมไม่ผมไม่ได้เงินเลยอะใครที่รู้วิธีการฟาร์มเงินใน part นะ การฟาร์มเงินตอนนี้เนี่ย รบกวนด้วยครับผม รบกวนด้วยครับ งั้นสำหรับวันนี้แมวร้องแล้ว สวัสดีครับ